สวัสดีวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์สีม่วง สีม่วงใช่ไหม โอ้สวยงามจังเลย มันเข้าหน้าหนาวแล้ว ใครๆก็ต่างตายแงกๆหมดแล้ว แต่เธอยังอยู่ เธอยังไม่เด็ดเสมอเลย <laughs> เบิ่งดอกไม้เพลินเพลินจักหน่อยจักหน่อย บ่ได้ มาเบิ่งมัน โลนถิ่มเบิดแล้ว ทั้งเหี่ยวทั้งเฒ่า โอ้ยเนาะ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 ดอกไม้ของฉัน อืมสวยงาม บ้านเฮาเอิ้นดอกอิหยังโบตันเพิ่นว่าบ่ อยู่นี่จักเอิ้นดอกอิหยัง โบตันแคะเพิ่นว่าติอยู่บ้านเฮา จักละแต่ว่ามันมีสายมีหลายสายพันธุ์เด้ อยู่เรือนข้อยก็มีสามสายพันธุ์ แต่ว่าสีนี่หลายคัก อันนี้ของก้อยมีสีส้ม ก็พอได้เบิ่งแหละพี่น้องพอได้เบิ่งได้แยง ผ่อนคลายยาม ปวดกระบาล <laughs> เอ้ยตายแล้วมีผักอีเลิศด้วยนะผักอีเลิศ <laughs> ผักอีเลิศ ผักหอมเปรย์เอาไว้ใส่ลาบผักอีเลิศเอาไว้แกงอ่อม มันก็หนาวเนาะมันก็ ใกล้สิไปทางอื่นแล้วล่ะนี่ แต่ว่าเผือกก็งามงามเผือกเผือกเผือกงามอยู่ เผือกก็สวยงามผักคะแยงก็พอได้เก็บกินใส่ซุป ใส่ลาบไปพุ่นละ อืม